นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขบานประตูตกนะครับเพราะว่าน็อตที่ยึดเนี่ยมันหลวมนะครับถ้าจับตรงนี้นะครับสังเกตเห็นว่าบานพับตรงนี้มันจะขยับได้ นะครับทีนี้น็อตตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเกลียวมันจะหวานด้วยนะครับเหมือนมันหมุนไม่สุดนะครับเนี่ยมันเกลียวหวานครับเนี่ยมันหวานอยู่ข้างใน นะครับหมุนยังไงมันก็ไม่แน่นนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเปิดปิดเปิดปิดเดี๋ยวก็ มันก็จะ ถูกดันออกมาอยู่ดีนะครับก็ก่อนอื่นนะครับให้หาอะไรมาลองประตูก่อน โอเค นะครับเวลาเราขันน็อตมันจะได้ขันตรงตามตำแหน่งมันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตมันหลวมนะครับผมก็จะเอาไม้จิ้มฟันอันนี้นะครับ ช่วยมันนะก็ยัดเข้าไปก่อน ว่า ไม้จิ้มฟันยัดเข้าไปอย่างนี้ หักคู่เลยแล้วกัน อย่างนี้ น็อตใส่เข้าไปแล้วก็ขัน โอเคนะครับมันก็จะ แน่นขึ้นมากเลยนะครับนี่ฮะ มันจะไม่หวานเหมือนตอนแรกแล้วนะฮะ รูอื่นก็เหมือนกันครับ นะครับเราก็ใส่เข้าไป โอเค แน่นแน่นแล้วฮะ แล้วก็อันนี้อันนึง ก็แต่อันนี้แน่นนะฮะ อันนี้น่าจะไม่หวานข้างใน เดี๋ยวยัดเข้าไปใหม่อีกรอบแล้วกัน โอเคแน่นละไม่เหมือนตอนแรกครับ ตอนแรกจะหวานอันนี้ไม่หวานละโอเค ทีนี้ สำหรับน็อตตัวอื่นนะครับก็แนะนำให้ย้ำให้หมดเลยนะครับก็คือไขควงครับย้ำน็อตทุกตัวนะครับก็พยายาม ขันซ้ำให้มันแน่นนะครับ โอเค นะครับ ข้างล่างก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดประตู นะครับน่าจะสบาย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ